สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio ค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับต้าด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดในส่วนของบัตรสวัสดิการของรัฐนะคะซึ่งนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันเกือบจะสิ้นเดือนแล้วนะคะก็คือวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนี้ก็จะเป็นสิ้นเดือนของเดือนมิถุนาแล้วนะคะฉะนั้นแล้วนะคะเราจะได้รับเงินในส่วนของบัตรสวัสดิการของรัฐหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบัตรคนจนหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากนี้นะคะก็เหลือเพียงแค่อีกสองวันก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็คือวันที่ สามสิบ นะคะก็จะหมดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนเลยนะคะว่าเงินเยียวยา สามพัน บาทนะคะบัตรสวัสดิการของรัฐหรือบัตรคนจนจะโอนเข้าบัตรในเดือนนี้หรือไม่นะคะสำหรับเงิน สามพัน บาทดังกล่าวนะคะเป็นเงินตามโครงการเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่ไม่สามารถรับเงินช่วยเหลือผลกระทบนะคะจากมาตรการอื่นนะคะของรัฐบาลมาก่อนนะคะโดยครม.ก็ได้อนุมัติโครงการดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ แต่ถึงขณะนี้นะคะทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้ประกาศความชัดเจนออกมาเลยว่าจะทำการโอนเงินให้วันไหนนะคะกระบวนการต่างๆแล้วก็จะแล้วเสร็จ กระบวนการต่างๆจะแล้วเสร็จแล้วโอนเงินเข้าบัตรได้เมื่อไหร่แต่เบื้องต้นเป็นไปได้สองแนวทางก็คือโอนเงินสองงวดแรกรวม สองพัน บาทเข้าบัตรในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็โอนเงินงวดที่สามอีก หนึ่งพัน บาทในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือโอนเงินพร้อมกันสามงวดเลย สามพัน บาทเข้าบัตรในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถ้าวันอังคารก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะกระบวนการต่างๆจะแล้วเสร็จก็จ่ายเงินวันนั้นยังอยู่ในเดือนมิถุนายนอยู่นะคะแต่ถ้าจ่ายไม่ทันเดือนมิถุนายนก็ต้องยกยอดจ่ายทั้งสามงวดนะคะ สามพัน บาทในเดือนกรกฎาคมแทนนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าว ทั้งนี้มีแนวโน้มสูงว่าการจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาทบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนเงินเข้าในเดือนกรกฎาคมทั้งหมดเพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้เหลือเพียงแค่สองวันเท่านั้นเองนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นข่าวที่ต้าได้นำมาอัปเดตในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแต่ต้าเชื่อว่านะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ก็คงน่าจะเป็นในเดือนกรกฎาคมนะคะเพราะว่าข่าวเนี่ยออกมานานแล้วนะคะก็ได้ ครม.ก็ได้อนุมัติตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ และยังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจนออกมาว่าจะทำการจ่ายเงินให้กับกลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการของรัฐได้ตอนไหนนะคะ เราก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะได้รับเงินกันวันไหนกันแน่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ